กินในน้ำผสมพันธุ์ในน้ำแล้วบางทีเนี่ยถ้าสมมติฮิปโปยืนอยู่บน เนี่ยบนพื้นนานๆนะสักพักหนึ่งนะผิวหนังฮิปโปเนี่ยจะมีเลือดออกมาเต็มหมดเลยบาเคยสังเกตปะ
ไม่ครับ
อ่า
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ
มันเป็นสีแดงออกมาเต็มหมดเลย
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ
เหมือนเลือดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลือด
มันคืออะไรครับ
มันคือ
คือ
เหงื่อ
เหงื่อสีแดง
มันจะเป็นสารสีที่เขาขับออกมาแล้วก็ช่วยในการรักษาผิวหนังเพราะเขาเป็นสัตว์ที่แช่น้ำตลอดเวลาถ้าเกิดมนุษย์เราไปแช่น้ำตลอดเวลาเนี่ยผิวหนังเราก็จะเปื่อยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ฮิปโปเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ของวันเนี่ยแช่อยู่ในน้ำแต่หนังเขาจะไม่เปื่อยเพราะว่าสารที่เขาขับออกมาปนกับเหงื่อนะซึ่งมันจะมีสีแดงด้วยเนี่ยจะช่วยเคลือบผิวของเขาทำให้ผิวของเขาไม่เปื่อยเวลาแช่อยู่ในน้ำนานๆนะ
ครับ ครับ
โอ
อืมครับแล้วเวลาออกมา
ครับ
้
ยืนบนบนแดดเนี่ยก็คือช่วยช่วยป้องกันแสงแดดด้วยเหมือน
ก็จะช่วยป้องกันแดดได้ด้วย ไม่ให้แดดเผาให้ผิวแห้งนะครับ
เหมือนคนทาครีมกันแดดอะแต่ฮิปโปใช้เหงื่อในการป้องกันผิวหนังตัวเอง
โอ้ยไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อเลยเท่เท่เท่
เท่เท่เท่